ง่ายกว่าเหรอ
เฮ้ยมันตอดเว้ย
มึงต้องซื้อปลา
มันตอด
มันตอดหรือมือพี่สั้น
ซื้อปลาตัวใหญ่มาทำคอนเทนต์เลย
มือสั้น
นะ
ใช่
ซื้อปลาเป็นโลสองโล
เออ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 ใช่พี่นิกเนี่ยทำคอนเทนต์เนี่ย
ลงทุนทำคอนเทนต์
เรียกคนดูก่อน
ทำคอนเทนต์ต้องลงทุนหน่อย
ป่วยไปลักตกบ่อที่เขาห่วงดีกว่า จริงๆได้คอนเทนต์ก็เดี๋ยวให้คนดูเยอะแน่
เนี่ย เอ็นมันจะไม่สั้นได้ไงพี่ดูมือเขาดิ
ไอ้เนี่ยไปตกบ่อทางบ้านไว้เข่งดีกว่าเนี่ยเขาไล่เข่งเนี่ย
เขายิงเอา
บ่ออะไรต้องถ่าย
โอ้โหเขายิงเอาเจ๋งเลยนะ คอนเทนต์
เขาไม่ค่อยเอาใครอยู่
คอนเทนต์ก็ไม่ได้ทำเนี่ยเราบอกบ้านปลาของนะอีกสองสามวันไปตกใหม่วันนั้นก็กัดแต่
ใช่ หนามเพิ่งขึ้นเพิ่งเอาหนามใส่
วันนั้นก็กัดแต่ลุดโอ้โหลุดบนบกนี่แหละ
บ่อพี่บอกไม่มีเหรอมันไล่ไล่จากไว้บ่อนี่เยอะนะฟ้า
เหรอ
อืมบานรุดไปเยอะรุดไปออกห้างที่บอลนะ.